หรือเปล่า ฮะ ใส่หน้าเลยกล้าหรือเปล่าอย่าตลกนะ
ไม่ตลกไม่ตลก
อย่ามา
ไม่ตลก แม่ อะไรอ่ะ
เรียกน้องลอกไปแม่
เรียกลอกมึงเหรอไอ้เรียกลอกพวกมึงเลิกอะไร
สอนหรือเปล่า
ฮะ
เหงาหรือเปล่าไปเรียกใครมาล่อกูมา
กูทำไมต้องให้ลอกกับมึงอ่ะ
เนี่ยมันตลก
ฮะมึงก็อย่าตลก
กูว่าอะไรมึงอะไรเรื่องนะ
หลายเรื่องใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ เก่งว่ะ
เจ้า
โอ้โหกูไม่รู้ว่าใครกลับลำหรอก ใช่กูยอมเป็นหมา
กูเรียกลูก
อ่ะงั้นมึงก็ลูก
มึงก็ลูก
มึงก็ลูก ต้องแหวน ครับผมครับผมครับ ครับ
พี่ลงทอนตังค์ดิ
ครับครับครับ ถ่ายไว้กล้องอยู่ไหนเจ๊
อยู่นี่ค่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
น้องเองก็มาขายเยอะมาแล้ว คุยกันแล้วไง
เรียกชุดที่ภูมิมาดิ
น้องเองมันดื้อ
เฮ้ยวิ่งขึ้นไปข้างบนคนหนึ่งนี้ เอาหนึ่งไปไว้ใกล้ๆก่อนดิ
เรียกตำรวจมาเรียกตำรวจมาเรียกตำรวจมา
มันก็ไม่บอกนะแต่นี่มันจะแกล้ง แต่บอกแล้วหน่อย
哦，回的回酒店的。
มาม่ากูอะ
เรียกตำรวจมาเรียกตำรวจมา
โทรไม่มีใครขึ้นไปยังอะ
เฮ้ยกูสั่งอะไรไม่มี
เฮ้ยก็นั่งกินข้าวอยู่นี่ไงถ่ายอยู่จ้ะ เอาเดี๋ยว
ใครด่ามันอ่ะ ด่ามันเรื่องอะไร
เรื่องมาอยู่ข้างหลังเจ๊นี่มาอยู่
อย่าพึ่ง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 คุยกันดีๆคุยกันดี
เรียกตำรวจมาเรียกตำรวจมา
เดี๋ยว
ๆไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะงั้นคุยก่อนคุยก่อน
มึงอะทำไม่ถูกต้องไปด่าเด็กผู้หญิงไงตุ้นหรือเปล่าไอ้ควาย
เดี๋ยวก่อนที่เธอพูดคำนี้นะ
นอกรอบก็ได้ข้างนอกเลิกงานก็ได้แต่ตุ๊ดอี
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
มึงไปด่าเด็กมึงคิดยังไงมึงหลายรอบแล้วนะพวกมึงอะ
เธอก็ต้องไปบอกเด็กด้วยว่าเด็กมันทำถูกไหมรู้ป่ะเด็กคุณก็หลายรอบแล้ว
รู้เปล่ามันพูดไม่ดีนะเวลามันพูดอ่ะ
ซื้อเอง มีสิทธิ์ได้ลูกค้าไหม ลูกค้าจะมาซื้อต้องบอกว่าพี่ผมไม่ขายพี่ซื้อที่
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิคุยกันดีๆเออ
ไม่อะไรยังไงเดี๋ยวมึงนอกรอบมึงเลิกงานมึงเอาตัวขึ้นเวทีไปเลยก็ได้
ถ่ายไว้
ไม่ใช่มึงแบบนี้
ไว้
ตุ๊ดด่าผู้จัดการเด็ก
ถ่ายไว้ เดี๋ยวไปเรียกไปที่ซอย9หมดเลย
ถ่ายไปเถอะส่งไปเถอะ
ไม่ส่งไปไหนค่ะไม่ส่งไปไหน
เชิญเถอะถ่ายไปเถอะ
ค่ะไม่ส่งไปไหน
เชิญเถอะ
ไม่ต้องเชิญค่ะเพราะฉันอยู่ในที่ของฉัน
ตัวตัวมันเปล่า
ฉันอยู่ในที่ของฉันคุณจะเชิญฉันไปไหนอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาพออย่าเพิ่งใจเย็นดีจ้ะ
ปล่อย
ไม่เอาเอ้ย อุ้ย เฮ้ย หยุดอย่าลงไม่ เฮ้ยอย่าลงนะเฮ้ย เฮ้ยอย่าลง เฮ้ย เฮ้ย
แผลกูว่า
เฮ้ย ใครอยู่คะ เฮ้ย
อย่ายุ่ง
โอ้ยอย่าลงเลย
ปล่อยเลย
ลงทำไมอ่ะ
ปล่อยเลย
ตัวไม่ออกมาเลย
ไม่
ออกมา
ขอก่อนคุยกันดี
ปล่อยเลยมึงมาแบบนี้มึงโอ้โห
เดินออกมาดิ
ไปด่าแกกูโอ้ยตัวก็ไม่เอา นอกรอบดีกว่ามามึงอ่ะ เอาว่าบ้านอยู่ไหนวะ
มาเฟีย
ไอ้ป่าลงนอกรอบกูนี่มา
เฮ้ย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  เฮ้ย เกินไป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  เกิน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  เฮ้ยพอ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 ขอร้อง พอพอ พอ พอ
ตรงนี้ทำกิน
รู้
เออ
จะเพื่อนใครไม่
มาออกมาเอาตัวก็ได้มาเดินออกมา
เพื่อนใครไม่รู้
เอามาเดี๋ยวเรานู้นนะรีบมา
มาแล้วขอตัวด้วยมาขอตัวเลย
ก็ เขาให้พนักงานเขามายืนขายใน หน้าศาลามายืนรับแขกก็รับแขก มีหน้าที่มายืนรับแขกเฉยๆแล้วทีนี้ ผมมาขายแขกราคา250แล้วเขาก็ คุยกับลูกค้าที่ว่ายังไม่ได้จองมา แล้วเขาถือตั๋วมาแล้วเขาก็โยนตั๋วทิ้ง แล้วก็ขายในราคา200 บาท
หมายถึงโยนตั๋วเราทิ้ง
โยนตั๋วของใครไม่รู้เนี่ย
ทิ้งอ๋อแล้วยังไงต่อ
แล้วให้มาบอกว่าให้มาซื้อกับหนูดีกว่าในราคา200 บาท ขายราคานี้
แล้วไงต่อ
ประมาณเนี้ยครับ
แล้วที่เขามาทำร้ายเราสาเหตุจากอะไร
ก็ เตือนเขาไปหลายรอบแล้วเรื่องนี้แล้วเขาก็บอก
เตือนยังไงเตือนยังไง
เตือนพูดไปบอกว่า อย่าทำแบบนี้นะก็เราขายราคา200เราคุณก็ขายในที่ของคุณ ในที่ของเราเราขายราคา250
หลายครั้งแล้ว
เตือนไปหลายรอบแล้วเขาก็มีพฤติกรรมมียกพวกมา ไอ้นี่มั่งอะไรมั่ง
ยกพวกมาทำอะไรบ้าง
ก็มาพูดมาคุยเสร็จแล้วทีนี้รอบหลังมายกพวกมา ทำร้ายเลย
วันเนี้ยนะวันนี้เขามากี่คน
มากัน9 ถึง 10 คนได้ประมาณ
เขามาไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ก็เขาก็มาพูดว่าบอกผมไปด่าเขาอะไรตรงนี้ผมก็ ยังไม่ได้พูดเลยมากแล้วเขาก็ ใส่ผมเลยครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ